มาพร้อมการออกแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสปอร์ตมากขึ้น ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านท้าย ไฟหน้า LED แบบใหม่ที่มีดีไซน์คล้ายตาเหยี่ยว เพิ่มความดุดันและล้ำอนาคตในทุกมุมมอง ส่วนไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบ X-Shape ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความเป็นสกูตเตอร์ระดับกลางที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตัวถังได้รับการปรับปรุงให้มีความเพรียวลมยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่และความนิ่งเมื่อใช้ความเร็วสูง ในรุ่นนี้ Yamaha ยังเลือกใช้วัสดุพรีเมียมมากขึ้นในส่วนของแฟริงและพื้นผิวสัมผัส เพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกถึงความหรูหราและคุณภาพในทุกจุดสัมผัส สมรรถนะเครื่องยนต์ที่ตอบสนองและทรหัวใจสำคัญของ XMAX 300 2025 คือเครื่องยนต์บล็อกใหม่ขนาด 292 cc แบบสูบเดี่ยว SOHC 4 วาล์วพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำและเทคโนโลยี Blue Core ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดและแรงบิดดีเยี่ยม Yamaha ได้ปรับจูนให้เครื่องยนต์ตอบสนองดียิ่งขึ้นในรอบต้นและรอบกลาง ให้การเร่งแซงทำได้มั่นใจทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบ VVA Variable Valve Actuation ที่ช่วยให้การจ่ายกำลังมีความราบรื่นและต่อเนื่องไม่ว่าจะอยู่ในย่านความเร็วใด ระบบเกียร์ CVT ที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้การส่งกำลังนุ่มนวลมากขึ้น เสียงเครื่องยนต์เงียบขึ้นและลดการสั่นสะเทือนเหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยอ เทคโนโลยีและฟีเจอร์อัจฉริยะใหม่มาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัยที่ยกระดับการใช้งานในชีวิตประจำวัน หน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT Full Digital ขนาด 4.2 นิ้วแสดงผลข้อมูลครบถ้วนเช่นความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทางและการแจ้งเตือนต่างๆ สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน YConnect เพื่อดูข้อมูลการขับขี่การบำรุงรักษาและการแจ้งเตือนเรียลไทม์ระบบ SmartKey ช่วยให้สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้โดยไม่ต้องเสียบกุญแจ พร้อมระบบเปิดเบาะและฝาถังน้ำมันอัตโนมัติ เพิ่มความสะดวกทุกครั้งที่ใช้งาน นอกจากนี้ยังมีระบบ Traction Control ช่วยควบคุมการลื่นไถลขณะออกตัวบนถนนลื่น เพิ่มความมั่นใจในทุกเส้น ความสะดวกสบายและการควบคุมที่เหนือ ได้รับการออกแบบให้รองรับการขับขี่ที่ยาวนานด้วยเบาะนั่งขนาดใหญ่แบบ 2 ตอน ที่รองรับสรีระทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน เบาะนั่งมีความนุ่มกำลังดีและตำแหน่งวางเท้าได้รับการปรับปรุงให้กว้างขึ้น เพิ่มความผ่อนคลายในการขับขี่ระยะไกล ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและหลังแบบ